อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ
สวัสดีครับ Pioneer ทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สองศูนย์สองห้า นะครับ วันนี้เราก็มาดูกันเรื่องการขุด Pi นะครับ นี่หลายคนจะท้อใจครับเรื่องมูลค่า มูลค่าของ ของ Pi นะครับ อันนี้เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ อย่าได้ท้อถอยทีเดียวนะครับ อันนี้ให้ดูฝีมือการวาดภาพด้วย เอ ไอ นะครับ ได้โพสต์ขึ้นไปครั้งแรกที่ Fireside นะครับ เพิ่งโพสต์ไปวันนี้นะครับ ส่วนการ Pi เนี่ยจะครบรอบการขุดอีก สิบเจ็ด นาทีนะครับ ตอนนี้ที่กำลังคุยอยู่ครับ อันนี้เราไปดูที่เราโพสต์ไว้นะครับ จะไปดูที่เราโพสต์ไว้ เราคลิกที่ Channel นะครับ Channel ที่ PiART นะครับ อันนี้ก็จะมีคนโพสต์นะครับ เนี่ยตัวท็อปเยอะๆนะครับ อ่าอันนี้ถ้าเป็น Pi ได้เยอะๆเนี่ยก็จะมีจะขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ก็ฝากกด Add Token ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า นี่มี <laughs> PiART ทุกคนก็จะมุ่งไปที่ Pi นะครับ Pi เป็นหัวใจของทุกคนตอนนี้นะครับสำหรับ Pioneer ทุกคนนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้ทุกคนก็รวมใจไปที่ Pi นะครับ อ่า แล้วก็ Pi Network ที่เป็นกราฟิกเนี่ยนะครับ สามารถจะถอนจากตู้ เอ ที เอ็ม ของ Pi ได้นะครับ เป็นจินตนาการนะครับ อ่า ส่วนคนนี้ทำแหวน Pi ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็ออกดูสวยครับ ดูสวยนะฮะ รูปภาพพวกนี้เราเอาไปใช้งานได้นะครับ ว่าเป็นทีมงานของทาง Pioneer ทุกคนทั่วโลกนะครับ ได้ช่วยกันนะครับ จินตนาการสร้างจินตนาการ อ่า อันนี้น่าจะเป็น อ่า เป็นเรือดำน้ำแต่ขึ้นมาอยู่บน บนฟ้านะครับ ตอนนี้กำลังดำน้ำอยู่ ต่ำกว่าหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ก็สวยครับ ออกสไตล์ อียิปต์โบราณนะครับ ลายมุสลิม อันนี้อยู่ชายหาดนะครับ ที่กำลังโดนคลื่นซัดสาดนะครับ พายตอนนี้นี่กำลังขุดกันอยู่ครับ กำลังขุดพายกันอยู่ อันนี้จะเป็นการสู้กันระหว่างพายกับบิตคอยน์นะครับ พายกับบิตคอยน์นี่ก็จะเป็นการ อ่า จินตนาการนะครับ ว่าจะมีการจัดน่าจะเป็นวัน Pi Fest นะครับ Warm congratulations to our Pi on uh, sixth birthday his sixth birthday ครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นวันครบรอบวันเกิด Pi นะครับ ครบรอบ หก ปีนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ นี่มองทะลุต้นซากุระหรือเปล่า <laughs> เป็นพายที่อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นน้อง น้องแมวดำ เมียวเมียว Pi cat send you a lot of เมียว อ่า Engage with the Pi Network Ecosystem นะครับ อันนี้แสดงไว้เยอะเลยครับ มองภาพมือถือที่ขุดด้วย Pi นะครับ แล้วก็ทุกคนก็มี Pi เป็น จุดยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับ <laughs> ก็จะออกมาใน ใน ในทำนองเดียวกับภาพของผมครับ อันนี้เป็นแกะสลักตอไม้นะครับ ให้เป็นรูป Pi นะครับ สวยงามมากครับตรงนี้ อันนี้ตวนคอฟฟี่นะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่เวียดนามไหมนะครับ ดงหานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมองไปที่ Binance กับ Pi Network ในอนาคตจะมา featuring กัน <laughs> ครับ อันนี้ทุกคนทั่วโลกนะครับ บนโลกใบนี้มี Pi เป็นยึดมั่นเป็นจุดศูนย์กลางทุกชาติทุกศาสนานะครับ มาใช้ Pi เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดจุดหมุดหมายใหม่ของ Pioneer ทุกคนที่ต้องการนะครับ ก็คือค่า Pi ที่ สามจุดหนึ่งสี่ เหรียญนะครับ อันนี้ก็ให้ช่วยกันนะครับ นี่เป็นลักษณะของ Pi ที่ต้องช่วยกันครับ รูปนี้มีคนเห็นกันมาเยอะนะครับ แต่ก็เอา Pi เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยว่า Pi เนี่ยมันจะช่วยให้คนที่อยู่ลำบากนะครับ สามารถที่จะมี asset ของตัวเองได้โดยการใช้มือถือในการขุดนะครับ เพราะฉะนั้น Pi ก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษวีรสตรีที่มาช่วยทุกคนทั่วโลกนะครับ อันนี้สวยงามมากเลยนะครับ มี มีพาย มีหญิงสาวผู้สวยงาม แล้วก็มีนกพิราบสื่อสารนะครับ ที่มองภาพว่าพายเนี่ยจะใช้นกพิราบ จะเป็นนกพิราบในการสื่อสารให้คนทั้งโลกได้มองเห็นความสวยงามของหญิงสาวผู้ที่ถือพายอยู่นะครับ ผู้ที่ถือพายอยู่ในมือนะครับ และในอนาคตคนที่ถือพายอยู่ในมือนี่แหละจะ เป็นคนที่สวยงามนะครับ อันนี้มาจากสุมาตรานะครับ จากอินโดนีเซียนะครับ สวยงามมากครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นสวนพายนะครับ สวนพายที่ทุกคนช่วยกันสร้างใน Beautiful Day นะครับ Let's just hang in there together for little while นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Crypto Tracker Coinbase นะครับ Coin Pi Base นะครับกำลังจะกำลังจะมาครับกำลังจะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวดูซิใกล้จะหมด session หรือยังเหลือ เก้า นาทีกว่านะครับ นะครับ อันนี้ก็ Pi อันนี้ก็ทำเป็นเหรียญ Pi นะครับ ให้เป็นเหรียญที่เป็น นี่เป็นการวิ่งของ Pi นะครับ เป็นการวิ่งของ Pi จริงๆ รูปนี้น่าจะมีพระจันทร์อยู่ฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ Pi วิ่งไปถึงพระจันทร์ ซึ่งพระจันทร์เปรียบเสมือนว่า จี ซี วี value นะครับ คือราคาค่า Pi อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อันนี้ก็บอกว่า almost there ใกล้จะไปถึงแล้ว don't give up hold on in there Pi to the moon อ้าว ว่าแล้วไง ต้องขาด ขาดพระจันทร์อยู่ข้างหน้านะครับ อ่า รูปนี้ก็สวย มองแล้วเหมือนอยู่ในทะเลนะครับ มี empowering the future with Pi นะครับ ก็ร่วมมือร่วมใจกัน ในมุ่งสู่พลังของ Pi ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็สวยครับ มีทั้ง Bitcoin มี Pi มี Tether ยู เอส ดี ที นะครับ มี อ่า หลายเหรียญที่เป็นมรสุม แต่จุดเด่นก็คือที่นี่นะครับ ขึ้นแป้นเลย Pi นะครับ Follow Pi Be happy นะครับ ถ้าคือติดตาม Pi นะครับ แล้วก็ทำ อ๋อ นี่ อันนี้ก็สวยนะครับ แม้ว่าตัวนั่นจะไม่ได้มีกราฟิกอะไรมาก แต่ว่าเป็นรูปเอาค่า Pi มาใส่นะครับ เนี่ย สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า ทั้งหมดนี้เป็นค่า Pi เอาค่า Pi มา มาใส่นะครับ สวยครับสวย จินตนาการดี อันนี้ก็เป็นการอยู่ริมชายหาดนะครับ แล้วก็มีพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เนี่ยที่เป็นรูปพายเขาบอกว่า Pi Network will shine อ่า ก็คือว่าจะ Pi Network จะส่องแสงนะครับ อันนี้ do together คือขุด Pi ร่วมกันนะครับ อันนี้ Pioneer Hold Steadfast นะครับ ช่วยกันขุดนะครับ อันนี้พายุ ตอนนี้เราอยู่ในพามุ พายุอยู่นะครับ When the real rise come อ่า พาอยู่ในพายุหมุนครับตอนนี้ It's a moment อ่า มันเป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เท่านั้น อันนี้ก็เป็น Thor นะฮะ Thor Hammer นะครับ มือคือ Pi นะครับ อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ ก็เปรียบเสมือน Pi เป็นค้อนของ Thor นะครับ อ่า only worth if it can lift it นะครับ The hammer Thor Hammer คุณยกได้หรือเปล่า ค่าของมัน <laughs> เอ่อ จินตนาการดีครับ อันนี้ทุกคนก็ต้องการให้ Pi ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Let's go with all pioneers สู้ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ Pi ในสมัยก่อนก็จะเป็นขุดทองใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือเป็นการขุด Pi คนไหนเจอ Pi ก่อนก็คือเจอทองก่อนนะครับ Keep mining จี ซี วี will win นะครับ ก็ให้ทุกคนขุดต่อไป อันนี้นาฬิกาปลุกผมขึ้นมาแล้วครับ ผมจะปลุกก่อน จะหมด session อ่า ห้านาทีนะครับ คือเตือนให้เรามาขุดนะครับ คนไหนที่เป็น Pioneer ตัวจริงก็อย่าลืมขุดนะครับ อย่าลืมขุดนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยครับ นะครับ อันนี้ก็น่าจะถึงของ ของผมเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ อันนี้สวยนะ เป็นเหรียญ Pi Network ที่อยู่ท่ามกลาง อันนี้ก็จะเป็น อ่า Pi สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้รูปแบบของ Pi Network Shine on Stage นะครับ ก็คือ Pi Network นี่ส่องแสงอยู่บนเวที แล้วก็ Pi ก็จะ จะถูกแจกจ่ายไปให้ En- Entry to Concerts นะครับ ใช้ Pi ในการจ่ายเพื่อไปดูคอนเสิร์ต <laughs> จินตนาการดี อันนี้ก็สวยครับการ์ตูน อันนี้ดูดูสวยครับ All road leads to Pi ถนนทุกสายมุ่งสู่ Pi นะครับ ถนนทุกสายมุ่งสู่ Pi นะครับ รูปนี้นะครับ นี่ก็น่าจะมาจากทางเวียดนามนะครับ อันนี้ก็ทุกคนวิ่งเข้าไปหา Pi นะครับ Pi Network Global Expansion นี้ Pi a Positive Perspective อ่าอันนี้ Pi Network นะครับ ขุดอยู่บนมือถือนะครับ มือถือก็จะทำให้เพิ่มค่าได้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นหุ่นยนต์พายนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับน้องเหมียว อันนี้คือมิสเตอร์พาย อ่า ตอนนี้พายกำลังวิ่งอยู่นะครับ The Rise of Pi การเพิ่มของพาย การมาของพายครับ Keep mining keep digging deep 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 อ่า ขุดต่อไป ขุดให้เยอะๆ อันนี้ก็ accepting Pi coin นะครับ มีร้านค้าที่ coin ครับ อันนี้ก็ Fly with Pi คือบินไปกับ Pi นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว รูปของข้าพเจ้า <laughs> มาแล้วครับ ได้ไปเจ็ดเหรียญแล้ว อ่า เตือน เตือนให้ขุดอีกแล้วครับ เหลืออีกสองนาทีนะครับ นะครับ we are we are mining Pi Network to the moon on the other side of the moon now over there อีกฝั่งของพระจันทร์ป่านนี้เธอนั้นขุดพายบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามมีพายเท่าไร บอกไปว่า บอกเขาว่ามีคนซื้อนั่งรอ นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เพลงเข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้รูปที่ผมให้ เอ ไอ เป็นคน เป็นคนวาดขึ้นมานะครับ คือรูปนี้นะครับ เพื่อจะสื่อให้กับเพลงของ Marijuana ด้วยนะครับ Marijuana ที่บอกว่า อีกฝั่งของพระจันทร์เนี่ย ป่านนี้ทางนั้นขุดพายบ้างหรือเปล่านะครับ จะเป็นการสื่อสารนะครับของ Pi นะครับ ของของพี่น้อง Pioneer ทุกคนสื่อสารไปถึงคนทุกคนทั่วโลกที่มีดวงจันทร์เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ก็จะมีคำถามตามเพลงเนื้อเพลงของ Marijuana ว่าอีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นขุด Pi บ้างหรือเปล่านะครับ เพื่อจะสื่อสารให้ทุกคนได้ขุด Pi กันนะครับ ในโลกนี้นะครับ นี่เป็น ไอ ดี ผมนะครับ รูปนี้ก็เป็นการสั่งให้ เอ ไอ วาดให้ครับ ก็ตอนนี้ยังเพลงยังเป็นของ Marijuana อยู่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้เนื้อเพลงที่ผมกำลังจะเอ่อจะสื่อสื่อสื่อสารนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปอยู่บน Fireside แล้วนะครับ อันนี้ก็เข้าไปดูได้นะครับใน PiART นะครับ ในใน Channel PiART นะครับ แล้วก็ขอให้ไปกดแล้วก็บวกขึ้นมาเยอะๆนะครับ อันนี้ก็คือผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อ สามสิบสี่ นาทีที่แล้วนะครับ มีคนมาให้โทเค็นแล้วถึง เจ็ด นะครับ นี่ ยงวุให้มา หนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ให้ตัวเองอีก หนึ่ง นะครับ แล้วก็บอก for all pioneers in the globe for จี ซี วี target to the moon นะครับ เพื่อเป้าหมาย จี ซี วี แห่งโลกพระจันทร์ของเรานะครับ อันนี้ก็มองไปนะครับ ทุกคนก็มาให้นะครับ ก็จะต้องขอบคุณเขาหน่อยนะครับ ครับขอบคุณเขาหน่อย thank you ครับ Thank you pioneers อ่าให้ให้เป็นหนึ่ง ตอนนี้เราเราเราจะเหลือน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงเราไปไปที่ My Token นะครับ แล้วก็ไปเอาโทเค็นนะครับจากอ่าคือเราจะซื้อก็ได้นะครับโทเค็นเนี่ยเราใช้หนึ่ง Pi ซื้อมาหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับ แล้วก็สิบ Pi ได้หนึ่งพันแล้วก็หนึ่งร้อย Pi ได้หนึ่งหมื่นโทเค็นนะครับ จริงๆมูลค่าของโทเค็นถ้าเราได้เนี่ยเราก็เอามา convert เป็น Pi ได้นะครับ หรือเอาไปสึเอาไปอยู่ใน Ecosystem อันนี้เราเรียกว่าเป็น Ecosystem ในระบบนะครับอ่าเศรษฐกิจของ Pi นะครับ อันนี้เราจะไปอ่าเราจะไปขอไฟล์ฟรีเนี่ยมีสองอย่างนะครับ ก็คือไปอ่านตรงเนี้ยนะครับ read more คือ become a moderator แล้วก็ไปดูดูดูอันนี้หมดแล้วนะครับ session อ่า เดี๋ยวผมจะไป ไปขุดไปขุด Pi ก่อนนะครับ ไปขุด Pi ก่อน อ่า ทีนี้เราไป ไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สั่งกด นี่มือถือนะครับ นี่อยู่ฝั่งมือถือ อันนี้อยู่ฝั่ง พี ซี โน้ตบุ๊กผมนะครับกำลังรออยู่นะครับกำลังรอฝั่งมือถือ ขุด อ่า ขุดก่อน สตาร์ทการขุด Pi ก่อน แล้วก็ทางนี้จะมา refresh ได้นะครับ เราก็มาดูตอนนี้นะครับ ฝั่ง บล็อกเชนเนี่ย เราทำงานอยู่ที่ บล็อกเชนหมายเลข สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหนึ่งเก้า นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ อันนี้ก็คือแตะเพื่อขุด อันนี้ฝั่งของฝั่งของ มือถือเรานะครับ เราก็ แตะเมื่อขุด เราทำงานแค่ สิบ วินาทีต่อครั้งแค่นั้นเองนะครับ อันนี้วงล้อมความปลอดภัยเราก็ยืนยันนะครับ ถ้าจะแก้ไขก็คลิกตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราขุดเลยครับ พอขุดเลยเสร็จนะครับ ฝั่งมือถือนี่จะมีโฆษณา นะครับ แต่ทีนี้เรามาดู เรามาดูฝั่งเนี้ย มันก็จะสตาร์ทเลยครับ ฝั่งฝั่ง Pi นะครับ พอเราสั่งสตาร์ทฝั่งมือถือแต่สั่งฝั่ง node นะครับ Pi Node ของฝั่ง เอ่อคอมพิวเตอร์เราก็จะสั่ง run นะครับ อันนี้เรา speed เราจะลดลงนะครับ เพราะว่า นะครับตอนนี้จากเดิมที่เราได้ อ่า จากได้ตรงนี้สามกว่ามันจะเหลือ node bonus เหลือ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่เรา connect node ไว้ นานขนาดไหนนะครับไอ้ตัวเลขเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีความน่าเชื่อถือมาก node ตัวนี้ก็จะได้รางวัลได้ได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย อ่าจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เราเราเราได้รางวัลที่ นี่สามกว่านะครับ นี่รวมแล้วเป็นสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราได้น้อยนะครับ แม้ว่าคนขุดเท่าเดิมนะครับ คนขุดตอนนี้ ยี่สิบ คนได้คนละ ศูนย์จุดสองห้า ก็เท่ากับ ห้า นะครับ ส่วนการใช้ utility bonus เราได้มา ศูนย์จุดสี่สาม แต่ node bonus เนี่ยลดลงไปนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วมันหายมันมันหลุดไปนะครับ มันหลุดไปนะครับ นี่ก็คือ speed วันนี้นะครับ speed วันนี้ นะครับทีนี้ฝั่งพอโฆษณาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอ่า ปุ่มนี้นะครับ ก็คลิกไปนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปอีกห้า ห้าวินาทีนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทตรงนี้แล้วก็ ปิดโฆษณาไปนะครับ มีคนถามว่าถ้าอยากจะปิดโฆษณาเนี่ยจะไปทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนไปแล้วว่าการโฆษณาเนี่ยเป็นการให้ ให้ทาง Core Pi Team เนี่ยมีเงินทุนในการสร้างระบบให้เรานะครับ แต่ถ้าทุกคนแต่บางคนอยากจะ อ่า ยกเลิกการโฆษณาก็ให้ไปที่ อ่า แฮม กดแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็ไปข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไปข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปหน้าโฆษณาเนี่ยนะครับ ให้ปิด ถ้าอยากจะไม่ ไม่รับโฆษณานะครับ แต่ก็ให้เข้าใจว่าการรับโฆษณาเนี่ยให้รับไปเถอะครับ เพราะว่าการรับโฆษณา การที่เราได้ Pi มาฟรีๆเนี่ย ก็เป็นการทำงานของ Core Pi Core Team นะครับ ซึ่งให้สร้างระบบให้เรานะครับ สร้างเครือข่ายให้เรา สร้างเหรียญให้เรานะครับ ด้วยเงินของทีมงานเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ได้มาจากการโฆษณาจะกลับไปช่วยให้มีการพัฒนาให้นัก Developer ทั่วโลกนะครับ เข้าไปช่วยกันทำให้ Pi ของเรามีความแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าคนไหนคิดว่า Pi เป็นคนแสวงหาผลประโยชน์จากการโฆษณา แต่ อ่า อันนั้นถูกต้องครับ เพราะเราต้องการใช้เงินจากการโฆษณามาพัฒนา Pi ของเรานะครับ แต่แนวคิดที่บอกว่าทำไมต้องมาโฆษณา เพราะบางคนไปเจอโฆษณาที่เป็น เอ่อ เกมมิ่งบ้างนะครับ เว็บการพนันบ้าง อะไร อันนั้นการโฆษณาพวกนี้มันจะออก มันเข้า มันจะออกมาตามพฤติกรรมของ ของคนคนนั้นนะครับ คือถ้าเมื่อไหร่ที่โฆษณามันขึ้นมาเป็นลักษณะของเว็บพนันขึ้นมา ก็แสดงว่าเขาคนนั้นน่ะต้องมีการเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน หรือไปเคยทำที่เว็บพนันมาก่อน โฆษณาตัวนั้นก็มันก็ตามเรามาแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจว่าโฆษณาเนี่ยรับไปเถอะนะครับ แต่ถ้าอึดอัดมากพวกเรื่องเยอะก็มา เขาก็ให้ปิดโฆษณาไปได้นะครับ ก็มาสั่งปิดโฆษณาที่นี่นะครับ วันนี้ก็ อ่า ถือว่าเป็นเพื่อนกันในการสตาร์ทก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เรามาขุด Pi ต่อไปครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือเวลาถือโอกาสเปิดตัวภาพที่ใช้ เอ ไอ วาดเพื่อ Pi ทุกคน Pioneer ทุกคนครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ขุดกันต่อไปครับ อ๋อ ก่อน ก่อนจะ ก่อนจะ ก่อนจะไป เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่า Pi ที่เราขุดกันไปเนี่ย วันนี้นะครับ มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ดูกันขำๆนะครับ เพราะว่ามันหล่นไปเยอะนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า ยู เอส ดี ที ต่อ ต่อ Pi นะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า นะครับ อ่า ศูนย์ นะ เอาตามที่เห็นเลยกัน ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ แล้วก็คูณด้วย สามสิบสี่ แล้วกันนะครับ จะได้มาที่ตอนนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาทต่อ Pi นะครับ ถามว่า ยี่สิบ บาทตัวเนี้ยมันมีมูลค่ายังไง มันมีมูลค่าทางจิตใจมากนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ หน้านั้นน่ะ คนที่เขาขุดมาเมื่อตอนแรก ๆ ที่ยังไม่ได้เข้า ที่ยังไม่ได้เข้า อ่า ที่ยังไม่ได้เข้ากระดานซื้อขายเลยนะครับ เขาจะยิ่งไม่มีกำลังใจอะไรเลยในการขุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่ง สิ่งที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยนะครับ ที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือการเข้ากระดานมาหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เข้ากระดานนี่อยู่บน โอ เค เอ็กซ์ BitGet Pionex MEXC เกต ไอ โอ อันนี้คือ ห้า กระดานหลักที่เราจะได้เข้าไปแล้ว มูลค่าตอน ตอนนี้แม้ว่าจะเป็น ยี่สิบ บาทต่อ ต่อ Pi แต่มันก็เห็นแล้วว่า Pi เป็น บิตคอยน์ที่คุณสามารถจะหยิบฉวยไปเป็น asset ของตัวเองได้ด้วยการขุดโดยใช้โทรศัพท์มือถือเท่านั้นเองนะครับ ส่วน Coinbase กำลังจะตามมาครับ แล้วก็ Binance ก็จะคงตามมาแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจขุดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรออีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ